วิปัสสนากับสมาธิต่างกันยังไงคะ
วิปัสสนากับสมาธิคือคุณสมบัติในจิตใจเราทั้งสองอย่าง สมาธิเป็นคุณสมบัติด้านความสงบสุขของจิตใจ วิปัสสนาเป็นคุณสมบัติด้านปัญญา คือความรู้ ความรู้ที่ลึกซึ้ง รู้ตื่นรู้เข้าใจ อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจซาบซึ้งไปถึงความเป็นไปของธรรมชาติ คุณสมบัติสองอย่างเนี่ยเอื้ออำนวยกัน เป็นปัจจัยทั้งสองอย่างเนี่ยเสริมกันให้เราเนี่ยรักษาศีลง่าย ควบคุมกายวาจาง่าย ด้วยทั้งวิปัสสนาและสมาธิ เราขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นคุณสมบัติเสริมการรักษาศีล การนั่งสมาธิมันเป็นการฝึกคุณสมบัติของสมาธิเบื้องต้น แต่การนั่งสมาธิไม่ใช่วิธีเดียวสำหรับการสร้างคุณสมบัติของสมาธิ การดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายเนี่ยสามารถสร้างคุณสมบัติของสมาธิได้เช่นกัน มันจึงอธิบายว่าผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เกิดมาเนี่ยท่านไม่เคยนั่งสมาธิเลย แต่ท่านมีคุณสมบัติของความเป็นสมาธิในจิตได้ดี ก็มีเยอะแยะนะครับ การฝึกตนของวิธีที่ผมสอนเนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นการสร้างคุณสมบัติของความเป็นสมาธิเนี่ย ด้วยการยังไม่ต้องนั่งสมาธิด้วยซ้ำ ปรับการดำเนินชีวิตที่ฟุ้งซ่านก่อน ตรงเนี้ยจะเสริมให้จิตมีความเป็นสมาธิได้ดีกว่าอยู่ๆไปนั่งสมาธิเลยซะอีก การปรับสามเดือนหกเดือนให้ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเนี่ยจากความฟุ้งซ่านให้เป็นความเรียบง่ายจะสร้างสมาธิแล้วหลังจากนั้นค่อยไปนั่งสมาธิ ทีนี้จะเป็นการต่อยอดที่เสริมกัน หลังจากที่จิตได้สมาธิดีแล้วระดับหนึ่งไม่ต้องมากนะครับ ระดับหนึ่ง แล้วเราก็ยกจิตเข้าสู่วิปัสสนาในสติปัฏฐานสี่ได้ ซึ่งเป็นการพัฒนาปัญญา ซึ่งเป็นขั้นเป็นตอนของการพัฒนาจิต พี่ก็ในอนาคตเราก็อาจจะมีคอร์สสอนนะครับ ตอนนี้พี่ก็อยากจะเชิญชวนให้เราหันมาทางการฝึกตนนะครับ ฝึกตนก็คือฝึกสามอย่าง ศีลสมาธิปัญญา ศีลคือพฤติกรรมกายวาจา การพูดการกระทำที่ไม่สนองอารมณ์ วันหลังพี่จะค่อยๆเข้าลึกไปในระดับของการฝึกนะครับ สมาธิก็คือการฝึกคุณภาพจิตให้สงบเย็นเบิกบาน ปัญญาคือความรู้ลึกซึ้งในธรรมชาติ พอรู้ลึกซึ้งเนี่ยใจเราจะวางสงบ mindset อ่ะจะถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ การพ้นทุกข์ก็จะง่ายเป็นผลตามมานะครับ